สวัสดีครับ พบกับลุงตึ๋งครับ วันนี้มีโอกาสว่างๆนะ เป็นวันหยุดวันพุธ ลุงตึ๋งปิดร้านตัดผมวันพุธกับพฤหัสนะ <laughs> ทำไม่ไหวเพราะปวดหัวเข่า วันนี้ลุงตึ๋ง มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดนะ แบบง่ายๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะ ทำขั้นตอนแบบง่ายๆเลย ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน แค่มีพีทมอสนะ มีพีทมอสแล้วก็มีถาดเพาะ เอาพีทมอสใส่ถาดเพาะ แล้วก็เอาเมล็ดโรยหน้า บนดินนะใส่พีทมอสประมาณครึ่งถาดเพาะนะ แล้วก็ โรยเมล็ดพืชของเราอะนะ ลงไปในพีทมอส พอได้ตามกำหนดที่เราต้องการนะว่าเราจะโรยประมาณนี้ เราก็เอาพีทมอสมาโรยทับ อีกชั้นหนึ่งนิดนึงนะชั้นหนึ่ง นิดนึงโรยพอกบไอ้เมล็ดได้อะนะ แล้วก็ ในดินพีทมอสเนี่ยมันจะเปียกอยู่แล้วของมันอะนะ แต่เราก็ต้องรดน้ำ เช้าเย็นก็ได้นะหรือจะรดเฉพาะเช้าก็ได้นะ ประมาณ 3-4 วันก็จะเห็นผล งอกออกมาตามลำดับนะครับ อ้าวไม่เสียเวลาไปดูกันเลยว่าลุงตึ๋งทำยังไงไปดูกันครับ นี่ครับที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้านี่พอดีลุงตึ๋งไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะตอนที่ โรยเมล็ดแรกๆอะนะ ก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> พอดีมาคิดได้วันนี้นะ <laughs> ไม่นึกว่ามันจะเกิดนะก็ทำแบบง่ายเหลือเกิน นะก็แค่พีทมอสนี่มีถาดเพาะนะครับถาดเพาะนี่มันจะเป็นรูอยู่นะถาดเพาะนี่ ประมาณนี้นะ ดินก็ประมาณครึ่งหนึ่ง พีทมอสนะประมาณครึ่งหนึ่ง นะ ใส่แล้วก็ เอาเมล็ด พืชของเรามาโรยเลย โรยเลยนะครับ โรยได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะว่าเราจะโรยประมาณนี้ถี่ห่างประมาณนี้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาพีทมอสมาโรยทับหน้าอีก ชั้นหนึ่งนะ พอ อีกประมาณปิด เมล็ดพืชของเราได้นะครับ แล้วก็ ฉีดพ่นน้ำนะครับผม ลุงตึ๋งฉีดพ่นเช้าเย็นเลยนะ เพราะว่าอากาศเนี่ยที่บ้านลุงตึ๋งนั้นมันแห้งแล้งมากเลย แล้วลุงตึ๋งก็นี่กลางแจ้งเลยนะครับนี่ เอาไว้ที่กลางแจ้งเลย นะครับผมฉีดพ่นน้ำเช้าเย็น นะ อันนี้พอมัน ติดดี ได้ประมาณ 4-5 วันลุงตึ๋งก็เอาขี้ไก่โรย <laughs> เห็นไหมครับงามเลย โดนขี้ไก่ ดินพีทมอสนี่มันจะไม่มีสารอาหารอะไรนะมันเป็นดินปลูกเฉยๆนะครับ เพราะเป็นดินปลูกนะครับ ถ้ามันมี สารอาหารอย่างอื่นมันจะไม่เกิด ก็เลย เป็นพีทมอสเปล่าๆนะที่เขาหมักหมมตาม ขั้นตอนเขานะ นี่ลุงตึงเอามาจากพีทมอสจะใช้เป็นพีทมอสตัวนี้นะ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่มันใช้ดีนะครับใช้แล้วงอกดีมากเลย ยี่ห้ออะไรลุงตึงก็อ่านไม่ออกนะ <laughs> เพื่อนๆอ่านเอาเองนะครับนี่ครับ ยี่ห้อนี้ เพาะเมล็ดดีมากเลยนะครับผม นะ งอกดีมากเลย อันนี้เป็นเมล็ด เพื่อนเอามาฝากจากโพนสวรรค์นะ รอดูว่ามันจะเป็นอะไรนะ จะเป็นสายพันธุ์อะไร แล้วก็รอดูกันนี่ทำแบบง่ายๆนะครับ ใส่พีทมอสแล้วก็เอา เมล็ดโรยแล้วก็เอาพีทมอสทับอีกชั้นหนึ่ง นะครับ พอปิดมิดไอ้เมล็ด ก็พ่นน้ำนะ โดยใช้ป๊อกกี้อย่างนี้นะครับนี่ ใช้ป๊อกกี้อย่างนี้ มันจะได้ไม่แรงไม่ทำให้ กระจัดกระจายนะ เพราะว่าป๊อกกี้มันจะไม่แรง ครับผมเช้าเย็น นะ หรือไม่ก็ใช้วิธีการแตะแตะดูนะ ถ้ามันแห้งก็ ลดนะ ถ้ามันยังเปียกอยู่ก็ไม่ต้องลด ก็ประมาณนี้นะครับ นี่วิธีการทำง่ายๆนะ ส่วนพีทมอสก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการปลูกง่ายๆเหมือนกันนะ ไปดูกันครับ อันนี้ลุงตึงปลูกเมื่อ เสาร์ก่อนนู้นนะ เสาร์นี้จะครบ2 อาทิตย์นะครับผม นี่ครับ ทำเป็นเนินขึ้นมา ก็ ถ้ามีแกบเก่าข้อผสม นะ อันนี้ลุงตึงผสมเป็นขี้ควายกับ ขี้ไก่นะ ก็ไม่ได้ผสมมากนะครับก็ถังเล็กนะครับกับดินนี่ประมาณ 3-4 ถังใหญ่ นะครับผม หรือไม่ก็ เอาดินเปล่าๆเฉยๆนะครับ ดินธรรมดาเรานี่แหละไม่ต้องผสมอะไรก็ได้นะ แต่ของลุงตึงมันจะเป็นลูกรังนะ มันจะไม่ทำให้ดินแน่นนะครับผม แต่ถ้ามีแกบเน่านะผสมด้วยก็เป็นการดีนะพวกแกบขี้ไก่พวกนั้นนะ มันจะไม่ทำให้ดินแน่นนะครับผม แต่ถ้าทำเป็นเนินอย่างนี้มันก็คงไม่แน่นนะ <laughs> รักษาง่ายนะลุงตึงว่า ถึงมันจะแห้ง หน้าดินมันจะแห้งแต่มันก็ยังชุ่มชื้นอยู่ข้างในนะเพราะมันเป็นเอาทับดินไว้นะ เราปลูกกับดินเลย นะครับผมแต่ทำเป็นเนินไว้นะเนินให้เขา นี่เห็นไหม อันนี้ยังไม่ถึง2 อาทิตย์นะครับ หลังจากเอาลงดินแล้วนะ ตอนได้มาก็เล็กๆประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้ครับชั้นนี้เห็นไหม โตขึ้นมากเลยนี่ชั้นนี้ตอนได้มานะ ต้นอวบใหญ่เลยนะครับผม นะ ปลูกพืชชนิดนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับแค่มีดินทำเป็นเนิน มีขี้ไก่ใส่นะนี่ลุงตึงใส่ขี้ไก่นะครับนี่ ทำให้เขาสวยได้เหมือนกัน นะครับผม ส่วนพวก เพลี้ยไฟลายแดงพวกนั้นก็ใส่เป็น น้ำส้มควันไม้นะ ผสมใส่ป๊อกกี้นะครับฉีดพ่นตอนเย็นๆนะตอนที่ไม่มีแดด นะครับผม สอง ใช้ ประมาณ 1ช้อนแกงอะนะ กับน้ำป๊อกกี้2ลิตรอะนะ1 2 3ช้อนแกงก็ได้นะครับ ตอนนั้นป๊อกกี้2ลิตร นะครับผมผสมแล้วมาฉีดพ่นตอนเย็นๆนะตอนนี้ไม่มีแดด สำหรับน้ำส้มควันไม้มันจะ ช่วยป้องกันพวกเพลี้ยไฟลายแดงพวกเชื้อราอะไรต่างๆพวกนั้นนะ อันนี้ลุงตึงยังไม่ได้ฉีดพ่นนะแต่ลุงตึงใส่เป็นไตรโคเดอร์มานะกันเชื้อรา นะครับ อันนี้มีอยู่ประมาณ21ต้น นะรอดูกันว่า จะมีตัวผู้กี่ต้นนะ ตอนนี้ยังไม่เห็นเพศ ลุงตึงก็ไม่ถึงขั้นเซียนขนาดนั้นนะ <laughs> ถ้ามัน อีกสักหน่อยมันก็จะแสดงเพศให้ดูว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ นี่ก็ประมาณนี้การปลูกแบบง่ายๆนะ <laughs> สำหรับพืชชนิดนี้ นะ แดดจัดมากเลยเพื่อนๆตอนนี้ ก็เวลาประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะแดดจัดมากเลย นะ พาเดินชมสวนช่วงแดดจัดๆนี่นะ ไปดูมะละกอ มะละกอลุงตึงเอาขี้ควายใส่นะแล้วก็รดน้ำทุกเช้าเลย นะ ทำให้ผลดีมากเลย <laughs> ไม่ขาดน้ำนะถ้าเขาไม่ขาดน้ำมันจะหวานกรอบมะละกอเนี่ย นะครับเพื่อนๆนี่นะ มันกำลังจะสุกนะ อันนี้เป็น ดำเนินนะ กำลังสุกต้นนี้เดี๋ยวก็ได้ขยายพันธุ์ต่อ จะสุกแล้วต้นนี้นะ นี่กำลังจะสุก เราบิดไปเลยก็ได้นะสุกแล้วนี่ มีครบนะครับในสวนลุงตึงนี่ พวกมะนาว มะละกอ นะต้นมะกรูด แล้วก็ตะไคร้นะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีครบหมดเลยนะ มะละกอพวกนี้นะ ที่เราต้องใช้ แบบไม่ต้องซื้อนะ <laughs> มีครบเลยนะ นี่ อันนี้ก็ มันพอดี ยาย ป้านะ ป้าเขาหว่านเมล็ดทิ้งไว้อะนะ ลุงตึ๋งก็เห็นมันงอกขึ้นมา งอกดีเหลือเกิน ก็เลย จิ้ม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  แล้วก็มาขุดหลุมขุดหลุมขุดหลุม ตรงที่ดินตรงนี้อะนะ มันก็ได้ประมาณนี้ปลูกถี่กันไปนะ <laughs> ปลูกถี่กันไปครับ ไม่คิดว่ามันจะได้ผลขนาดนี้นะ สวยมากเลย ดูที่ขั้วเขานะ ขั้วออกสีม่วงๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นดำเนินนะ ที่ใครสันทัดกรณีมะละกอก็บอกลุงตึ๋งด้วย <laughs> ทุเรียนนี่ก็ปีกับอีก 2 เดือนนะ นี่ก็แดดจัดเหลือเกินเนี่ยนะ ปีกับ 2 เดือน นะ ปลูกพฤศจิกา ปี 65 ครับผม นี่มะละกอเยอะเลย พาไปเดินดู นี่ครับ ตะไคร้ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะ หนองปลา หนองปลานี่ก็ได้ เอาน้ำใส่ประจำนะ <laughs> นี่ยังเหลืออยู่ปลาดุกตัวเท่าแขนเลยนะ ไม่ได้กิน <laughs> นี่ข่าครับ ข่าใหญ่ เป็นข่าใหญ่นะ ข่า ตะไคร้นี่ครับ ตะไคร้ก็ปลูกใต้ต้นทุเรียน กล้วยนะครับ กล้วย อันนี้กล้วยน้ำว้านะครับผม หวานดีมากเลยนะ ไม่ขาดน้ำ อันนี้ขนุน เพื่อนๆ ขนุนครับ ขนุนต้นนี้ก็หวานกรอบครับ ปีนี้ลูกดกมากเลย ปกติจะลูกใหญ่มากเลยนะครับ ปีก่อนนะ มันติดแค่สองลูกนะ สองสามลูก โอ้โห ลูกเบ้อเร่อเลย ประมาณ 10 กิโลได้มั้ง ยกแทบไม่ขึ้นลุงตึ๋งอะนะครับ สำหรับไอ้ขนุนนะ นี่ ในสวนนี่ ครบเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูมะกรูดนี่ อันนี้ มะพร้าวน้ำหอม อันนี้ก็หอมหวานครับผม ดกมากเลย อันนี้ไม่ขาดน้ำนะ มะพร้าวนี่อย่าให้เขาขาดน้ำ แล้วลูกจะดกมากเลย ปัญหาไอ้ด้วงกัดใบนะ ก็มีอยู่ แต่มันไม่ขาดน้ำ มันก็เลยไม่ตายนะ ต้นมะพร้าวผมนะ มันหนีไปเองมันด้วงก็ <laughs> นี่นะ อันนี้ก็สมุนไพร นี่กล้วยหอมครับเพื่อน เห็นไหมครับ กล้วยหอมลูกเบ้อเร่อนี่ก็ไม่ขาดน้ำ หอมทองครับตัวเนี้ย เป็นกล้วยหอมทอง ดูลูกเบ้อเร่อเลย นี่ใบมะกรูดครับ นี่ใบมะกรูดครับผม นี่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะนาว มีครบหมดเลย นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นสวนสมุนไพรข้างบ้าน นะ เย็นสบายครับอยู่ข้างบ้าน เย็นสบายนะ อันนี้ก็ทำน้ำหมักขี้ไก่ไว้รดนะครับผม โตหมดแล้วนะเนี่ยดูลำที่เบลอเลยเนี่ย <laughs> ลำเบลอเบล่าเลย นะครับผม เป็นไงบ้างครับผม สำหรับขั้นตอนการเพาะเมล็ดแบบง่ายๆของลุงตึ๋งนะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังกังวลใจว่าทำยังไงมันถึงจะงอกงามดีอะนะ ก็ทำแบบลุงตึ๋งก็ได้ครับ แบบขั้นตอนแบบง่ายๆนะ ถ้าเม็ดเขายังสดสมบูรณ์นะ มันก็งอกอะนะถึงจะข้ามปีก็งอกครับผม ก็หวังว่า คลิปนี้ก็คงจะพอมีประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดจะเพาะ พืช เมล็ดพืชพวกนี้นะ ใส่เป็นดินพิษมอสที่ลุงตึ๋งแนะนำนี่มันทำให้งอกง่ายครับ ของเนเธอร์แลนด์หรือประมาณอะไรประมาณนี้แหละ ให้ดูอีกครั้งว่ายี่ห้ออะไร ครับ พอจะเห็นไหมครับ ประมาณนี้ยี่ห้อนี้ นี่ สำหรับการงอก งอกดีมากเลย นี่ครับ ครับผมก็ขอลากันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็อย่าลืม กด Subscribe สั่นกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงตึ๋งด้วยนะครับผม ลากันไปแล้ววันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอให้ท่านมีความสุขทุกท่านครับผม